มึงทำงานนานยังอะเรา
เพิ่งทำครับ
เหรอ
พี่เรียกหนูมาไหมพี่ไม่พี่ไปสนใจอะไรเขาอะ
ไม่พี่อยากรู้จักเพื่อนเราพี่ขอหอมได้ไหม
แต่หนูร่อนดีนะหนูร่อนดีเลยอะ
1,500 พี่ไม่ชอบอย่างเรามันง่ายขอพี่หอมกันได้ไหมอุ๊ยโรยแว็กแป้งด้วยเหรออุ๊ยแว็กแผ่นก็ใช่เหรอ
อันชันเหรอ
พอแล้วเพื่อนดื่มอะไรเพื่อน
ผมขอวิสกี้
แล้วเราอะ
วิกัส
เล่นมายากลให้ดูไหมพอไปปุ๊บขวดจะหายไป
เฮ้ย
ทำอะไรวะ
กับแน่นๆนะมึง
ไอ้บ้า
กับแน่นๆนะ
ไอ้น้องเอาผ้าไหมพี่หน่อย
เอามาสองผืนนะพี่
เขาเองมาตามนัดแล้วครับ
เกียจะเข้าให้ได้
ผมเพื่อนคุณไง
ซิมิลัน ซิแยซูลูแม
ดูมอยครับ
โอ้โห
โอ้ยก็ได้ก็ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูมอยเป็นเด็กกำพร้าครับไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีเพื่อนไม่มีญาติอะไรเลยครับ
เหมือนมึงไม่อยากเล่นมุกอะ
ดักไปหมดแล้ว
วันนี้ผมเนี่ยมานั่งเป็นเพื่อนพวกคุณเขาดาวปีใหม่
แล้วไม่กินเหรอ
ผมไม่ดื่ม
มึงสายดื่มเลยนะ
มันเป็นอดีตไปแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าถ้าบอมปุ๊บเว้ย
ไม่ดีกว่าครับมันเป็นอดีตคุณเห็นรอยสักผมไหมรอยสักมันสักได้แค่ผิวหนังแต่มันสักใจผมไม่ได้ธรรมะเท่านั้นครับที่ชโลมจิตใจผมให้ขาวสะอาดไม่สกปรกครับวันนี้เดี๋ยวเราจะชวนกันสวดมนต์ไหว้พระ
เฮ้ยเฮ้ย
แต่ว่าการที่มึงมาแล้วมึงไม่กิน
ผิดศีลข้อ5ครับผมสุราเมรยมัชฌปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
จัดไปบอมดื่มกัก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 เยี่ยมไอ้แป๊ะ
บ้าหรือไงเดี๋ยววันนี้เพื่อนเราจะมาด้วยเฮ้ยแป๊บ
เฮ้ย
สุทินังวัตเมธานังอัสยคยวหังนิพานังโหตุสาธุสาธุสาธุ
พวกมึงเข้าใจผิดหรือเปล่า
อะไร
นี่เราอยู่ในร้านเหล้ามึงเป็นอะไรมึงมากินกับเพื่อนมึงก็ควรจะสังสรรค์
ไม่เป็นไรผมต้องยอมผิดศีลข้อหนึ่งนะมานั่งเป็นเพื่อนคุณแต่ผมจะไม่ดื่มวันนี้เราสองคนไม่ดื่ม
ไม่ถ้าไม่งั้นก็กลับไปเลย
ไม่ใจนะเนี่ยถ้าสมมติไล่กลับไม่ใจนะครับ
ไม่ใช่มาแล้วก็มาบอกว่ามาผิดศีลเพราะเราแล้วก็อีกมึงกลับไปเลยก็ได้
เดี๋ยวผมชงเหล้าให้ดีกว่าเดี๋ยวแก้เฮฮากันเหมือนเดิม ใครซื้อมาของปลอม
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
มึงจำไม่ได้เหรอกูฉายาอะไรดูมอยจมูกเทวดา
เฮ้ยอันนี้ปลอมเหรอ
ปลอม
เฮ้ย
เพื่อนมึงถือศีล
ไม่ใช่มันเทสปลอมไหม
ปลอม
เนี่ยแล้วกินกันยังไง
คุณน่ะปลอมคุณน่ะไม่ได้นับถือศีลจริงๆ
เอาแล้ว
ผมไม่อยากจะแฉคุณหรอก
เฮ้ยเอาเลย
เมาวะเนี่ยเมาวะ
ไม่เมาไม่ได้กิน
ก็เมื่อกี้อะไรเอื้อกเอื้อกอ่ะ
ทิม
ทำไงเมื่อกี้
ก็มากระดกเลย
ยังไงมันทำ
ก็มากระ
ปลอมไหมสรุปเรา
ไม่ปลอม
ทำไมมึงบอกปลอมอยู่คนเดียว
ปลอม
รู้ได้ไงอ่ะ
ผมมาเป็นตำรวจผมเคยจับมาเยอะแหละไอ้เหล้าเถื่อนเหล้าอะไรพวกเนี้ยเหล้าเนี่ยสีมันต้องดู
เมาแล้ว
มึงใส่อะไรเข้าไปเนี่ย
พวกกูกินกันปกติ
เอาไปลงละมึงพากลับวัดได้ไหม
เดี๋ยวนี้ผมอยู่กับพวกคุณได้ไม่นานนั้นผมจะต้องแบบไปใส่บาตรตอนเช้า
กับเพื่อนนานๆเจอกันทีหรือเปล่า
มึงมากูเนี่ย
เรามาด้วยกันไงพรุ่งนี้เราก็ทำบุญวันนี้ทิ้งท้ายซะหน่อย
จะปีใหม่อยู่แล้ว
อึกเดียวนะ
อึกเดียวส่งท้าย
เลย
เดียวอึกเดียว
เดียวอึกเดียวอึกเดียว
แป้นเดียวแป้นแป้นไอ้เหี้ยมึงไอ้สัตว์มึงกินไม่ลดเลยวะ
แป้น แป้นเดี๋ยวกลับเลยก็ได้
ใครอะไรย่ามใครนี่อะไร
เฮ้ยอ่ะสังฆทาน
เดี๋ยวมีขนมด้วย
บอมปูลุย
ปาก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 
กูว่าอย่าเสียงดังเลยเดี๋ยวโต๊ะอื่นมัน
อ่ะไม่กินเหล้าแล้วคุยกันงุ้งงิ้งมึงไปกินบ้านยังไง
อ้าวแล้วเพื่อนกูเสียงดังไม่ได้ไง
อย่ากลับนะพวกมึงอะ
ทำไมอะ
ใครกลับไปฉลองปีใหม่กับเมียอะไรอะ
กูต้องกลับแล้ว
แต่พอกูกินแป๊บเดียว
มึงจะอ้างแล้วก็กลับไปหาเมียไปเคาท์ดาวน์กับเมีย
เดี๋ยวกูมาห้องน้ำ
เมียชินโทรตามกูแล้ว
เดี๋ยวกูมาห้องน้ำ
กูตามยันบ้านนะ
บ้านกูอยู่ไหน
ถนนตก
ใหญ่แล้ว
เฮียเมธมาเฮียเมธสวัสดีครับเฮียเมธ
พ่อกู
เอามัน
บอล
พ่อ
ไปไหน
พ่อมา
เหลือเรียกพ่อมาเคลียร์กูด้วย
ได้เดี๋ยวเรียกมา
คุยอะไรคุยอะไรเนี่ย
ไอ้เติ้ลมันหัวไหมเติ้ล
เฮ้ยเล่นอย่างนั้นไปซิดสุดท้ายมันยังไม่สุดท้าย
กูไปแล้วเพื่อน
ไปไหน
กูต้องไปถวายสังฆทานตอนเช้า เพื่อนแป๊บ
ไม่เป็นไรมีมึงอะ มีมึงกูเดี๋ยวฉลองกันข้ามปีวันนี้
ครับพี่โอเคครับเดี๋ยวไว้ผมส่งให้หลังปีใหม่แล้วกันพี่ก็คงไม่ได้ไปไหนคงพักยาวๆพี่อยากพักผ่อนเหนื่อยมาทั้งปีเลยเพิ่งได้หยุดสวัสดีปีใหม่ครับ ฮัลโหล <coughs> เฮ้ยขอบใจมากไอ้ต้นสวัสดีปีใหม่เพื่อนไม่ออกกูขอพักเลยแบบกูเหนื่อยมากเลยไม่ให้พักเลยทั้งฟรีทั้งไม่ฟรีแหละก็มาตลอดแหละ มันเอาทุกทางมันให้มันตั้งแต่เช้าเลยบางวันก็เลิกดึกเลยแหละเข้าใจมากเพื่อนโอเค พักผ่อนไม่ได้ ยี่แม่มึงเฮีย ฮัลโหล ไงแจ็คสวัสดีปีใหม่ไม่ไปไหนเพื่อนพักบ้างมึงก็รู้ใช่ป่ะล่ะมันก็หนักกันหมดแหละก็ที่เลิกดึกเลิกอะไรอ่ะออกได้ไงออกอะไรเด็กฮะให้ไปอยู่ไอ้ต้วมก็ใช้หนักสมัยมันอยู่มันก็เอากูหนักเหมือนกันกูก็เอาไม่อยู่หรอกอยู่นี่แหละดีแล้วแต่ก็หนักหน่อยก็ไม่เป็นไรก็ยังร้องไห้อยู่ทุกวันทุกคืนพักผ่อนดีกว่าเพื่อนโอเคขอบคุณมากสวัสดีปีใหม่โอเคโอ้โทรจังวะเฮีย โหมาติดๆเลยฮัลโหลโอ้ยโอ้โหโต้ว่าไงโอ้ยไม่เที่ยวเพื่อนขอพักผ่อนดีกว่าฮะมึงออกมานอกร้านก่อนจะพูดอะไรขัดสีตีไข่อะไรรายการอะไรวะหวัดสีปีใส่หวัดดีปีใหม่อ๋อ หวัดดีปีใหม่โต้ ไปเที่ยวต่อเที่ยวโอเค ไม่หยุดใครไม่หยุดตั้งแต่เช้าฮัลโหลบอลเดี๋ยวมึงค่อยคุยได้ไหมโอเคขอพักผ่อนก่อนนะเพื่อนนะเหี้ยโทรจังเลยเย็ดแม่ปิดเครื่องเลยดีกว่า ฮัลโหลครับพี่โจ้อ๋อเดี๋ยวผมโอนเรื่องให้พี่ตุ๊กตาแล้วครับครับครับสวัสดีครับไอ้เหี้ยอุ้ย ครับพี่ผมบ่นว่าเพลียๆไม่ได้ด่าครับครับผม หวย ฮัลโหล ไม่ได้เป็นไรนอนอยู่วันนี้ไม่มากมึงเที่ยวไปเลยกินไปเลยโอเค โทรจังไอ้เหี้ยแต่ละคน ฮัลโหลครับรู้แล้วตั้งนาฬิกาปลุกแล้วก็รู้พรุ่งนี้มีนัดแต่วันนี้ขอนอนได้ไหมครับไม่ได้ขึ้นเสียงครับ ฮัลโหลมึงโทรจังอะไอ้เหี้ยกี่โมงแล้วกูเข้าใจว่ามันปีใหม่มันต้องอารมณ์ดีแหละแต่นี่มันเกินไปฮะพี่สุชาติได้หรอกเป็นไงครับที่ผมพูดเมื่อกี้ไม่ได้ด่าครับพี่ผมซ้อมบทครับผมเสียงผมชาชานผมทำงานหามรุ่งหามค่ำอยู่แล้วครับเพื่อพี่ครับไม่ครับพี่ก็เหมือนเดิมเลยครับก็กลับมาทำงานวันที่2ไงครับโอ้ยพักยาวทำไมพี่เอ้าพี่สุชาติครับตกลงจะให้กูออกใช่ไหมสุชาติงั้นมึงฟังนะมึงไม่ต้องวางมึงใช่ไหมที่โทรมาหลายๆรอบมึงยอมรับมึงแมนไอ้แก่มึงฟังกูนะกูไม่สนหรอกว่ามึงโตกูกี่ปีแต่มึงใช้คนแบบนี้มึงไม่เจริญนะมึงให้กูถ่ายกันทั้งวันอะไรไหมไอ้เหี้ยตากูแดงหมดแล้วกล้องมึงซูมเข้ามาสิไอ้เหี้ยแม่งก็นั่งง่วงกันหมดแต่กูไม่ออกเข้าใจไหมจบไหมไอ้แปะสุชาติไอ้เหี้ย แค่นี้นะเอาอะไรอีกไหมเอาอะไรอีกไหมมึงอ่ะไอ้แปะให้กูเล่นอะไรอีกไหม แค่นี้แหละ กลไหมเอากลไหม
ไอเฮียกิงเฮียแป้ง
ชงเยาซิงย่อยกาว
เฮีย อัวอยากไปเซนเวิร์ว่ะเขาดาวกันที่นั่นนะคนเยอะๆไอเฮีย
เอาล่ะลังทีสามพี่น้องอย่างเราอ่ะจะออกมาสังสรรค์กัน
สั่งก็ไปที่อื่นสิทำไมเฮียต้องพามาร้านเนี่ย
หรือจะพูดหลังทำไมวะจะพูดหลังนะ
ก็อัวไม่ชอบร้านนี้อ่ะ
เฮีย
มีแต่อาอึ้มอาจิกอาม่าทั้งนั้นอ่ะมานั่งกันอ่ะผมอาจจะถงเขื่อฉิงกัวฉงหมักกี้โก
คงเจีย
ชินจะชงขวย
มึงชักไปแล้วมึงล่ะกูชักไปแล้ว
ย
ดูอีทางดูอีทางไหม
กทั้ งคู่จีนี้ของ
อย่าให้อัวเนี่ยต้องเผยนะ
เฮ้ย
เอาเห็นไหมเฮียเพิ่งเห็นไหม
นี่ไปสักมาตั้งถึงตรงไหนโอ้ชิหายแล้วว่ะ
ปิดปากอัว
อุ้ยด้วยอะไร
ครู
มึงกินกันเอง
ไม่ใช่เฮียครูย่อมาจากผ้าปิดปาก
ผมว่ามันสวยดีอะเฮียก็เลยแบบไปสักมาตอนนั้นเมาด้วยอะ
เหมือนฉงยี่สองใส่ยาวอะหยำฉา
เฮียทำไมต้องเอาสำนวนจีนมาพูดด่าอัวด้วยอะอัวไม่ชอบ
นี่อาตีนี่ฉามากไปแล้วนะสาลิกสาลิง
เฮีย
ลง
ชุดทางไงอามาเอามาอีกแล้วเกงในจีติง
จีสาจริง นี่หมังเสียงเสียใครรู้ใครเห็นเปียงอังต้องอายยักแม่เอ้ย
จริงหมอเสียมาเกี่ยวหมอสั่งเพื่อโอ้ยกันกูเนี่ยไก่ย่งเส้นกอกเนี่ยสั่งละ
เฮีย อ้วนอะไรที่สัง
เส้นคงแก่เส้นก่อน
มึงพูดอะไรกัน
อัวจะบอกเฮียให้ว่าไม่มีแค่อัวหรอกที่แอบสักอ่ะ
ใคร
อาติก็สักกลางหลังเลยเต็มเลยไปดูหนังพวก
ไม่ได้สั่งอะไรครับ
กี้เห็นบอกพี่ก็สั่งแอบสั่งอะไรครับ
ไม่สั่งอะไร
พี่ห้ามแอบสั่งถ้าพี่สั่งพี่ต้องสั่งผมถ้ามีอะไรเรียกเลยได้เลยนะฮะ
เฮียเอาเป็นไฟทอก
เป็นฝ่ายทกหนึ่งที่
อาตีเล็ก อัวมีงบแค่เหล้าสั่งแก้ว
สั่งพี่
กักแกล้งไงเฮีย
เอาตังค์เจใครจ่ายพี่ชายครับแคนเซิลทุกอย่างเลยครับตีเล็ก
ก็ แข่งส่งปลากระบอกหรือแข่งส่งอะไรพี่
ไม่เอาดีเล็กไม่กิน
ไอเฮียเล่าของอ้ว
ไม่ไล่
อ้วอยากกินอ่ะอ้วก็เพิ่งมาร้านนี้ครั้งแรกไง
เป็นไง ก็เฮียตามใจอะอาตีไงก็เลยเป็นอย่างนี้แหละไปได้แล้วไอ้คนครอบครัวจะคุยกัน
ได้ครับพี่มีอะไรสั่งได้เลยนะ
ชิงหมองโกโก้
สั่งทำไมฮะ
ของพี่เอาโกโก้ปั่นด้วยเหรอพี่
โกโก้พ่อมึงสิกูหล่ามึง
ครับ
เฮียตูเหม็ง ปีใหม่มากี่รอบแล้วอะเฮียเฮียก็เป็นคนเดินที่จู้จี้จุกจิกชอบสั่งการทั้งที่อัวไม่อยากได้ทำอะ
ต้องมาเจออะไรแบบนี้ต้องเหล็ก กงอยู่ยังไงทีแรกกงอยู่ยังไงทีแรก ให้เข้าอสุภาโชค
โอ้ไม่ชอบชื่อนี้หรืออย่าเรียกนะสุภาโชคอะ
เชื่อป้าตั้งให้นะ เอาอีกแกเห็นไหม เฮีย
ใช่ครับน้องเป็นผู้
เป็นกระเทยค่ะ
เจ้า
เป็นพี่น้องกันค่ะ
อย่ามองด้วยสายตาแหลกนะครับ
เฮียเมา เฮียเมาหรือเปล่าเฮีย
ทำไมไอเฮีย
กักบ้างไม่ต้องกินกันแล้ว
เสียงโหย
อัวไม่กัด
เสียงโหยยองขวย
กักบ้างเลย
อัวจะกิน
กักเลยดีกว่าเฮียไอเฮียกักเลย
กักเลยกักเลย
แม่กัด
กักเลยไอ้น้องพี่ชาย
ไอเฮียเช็คพี่งะ
ว่าคิวเฮียถึงคิวเฮียแล้วครับวนไมค์มาถึงเฮียแล้วครับ
ชักเพลงกล่องค่อยกลับติ้ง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 ชาววังกงช่วยยังกงคุยยังงยังชาวเยี่ยงไม่ใหญ่ชาวยังตั้งชาวยิงคุยยังเชฮ่าเฮ้ฮ่าเฮ้
上课中，
ชิง
金那强做当经济，阿吉托登记的马丁特，
ฮ่า
嗨哈哈
ให้
哈哈哈，大气破，
โห หัวทิ้งไทย
大气大气把气走。
โอ้จะดาจะมาทิ้งไทยหรือเป็นใครการทำไมถึงมาตรงนี้
ผมเป็นเจ้าของร้านครับ
เฮียมีเด็กเสือกไหมเด็กเสือก
เขาเรียกว่าเหล็กเสิร์ฟ เสิร์ฟ
อาขายขี้น่าจริงๆ
เฮีย
เฮียนี่ยังแก้วอี
ไม่ต้องพูดกูอยากเมา
แก้วอี เห่งมานางและเข้ามาตั้งแต่เปิกหลัง
เห็นไหม เห็นไหม เฮียเห็นไหม
ว่า
I'm the
อะไรอ่ะ
มีอะไรเรียกผมนะครับเจ๊
ไปเฮียเป็นอะไร
อัวผิดหวังในตัวพวกลือสองคงมากความฝันของอัว คือการแล่มาหลืมเหล้าสังสรรค์กับน้องชายอัวทั้งสองคงถึงลือจะผิดเพกแต่อัวก็ยังเห็นลือเป็นน้องเสมอมาอาติเล็กถึงลือจะแต่อัวก็เห็นลือเป็นน้องเสมอมาแต่วันนี้สิ่งที่อัวได้เห็นอัวอยากบอกนะว่าอัวไม่สนใจอะไรแล้วอาต้งเป็นยังไงบ้างวะสุชาติ
อัวอาหลี
เฮียอัวเองอาหมวยเฮียเมาแล้วจีรู้ตัวไหม
หัวเล้งที่รักของอัว
โอ้ย
อัวขอโทษที่หนีมาประเทศไทยเพราะอาป้า
อย่าจูบปากกันนะเฮียแปงอย่าจูบปาก
อัวเองเฮียอัวเองอัวขอโทษนะที่เป็นน้องที่ดีของลือแม่ได้และเป็นพี่ที่ดีของลือแม่ได้อัวขอโทษ เฮียกึ่งเข้าไปเฮียกึ่งเข้าไปโอ้ยเฮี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 ยโอ้โอ้ยังไหวยังไหว
เฮีย โอ้โห ดูเอ้ยเฮียเฮียเฮียโอ้ยตกใจงั้นเรียก
โอ้ ย
ไอ้เฮีย ไอ้เฮียเด็กเสือกมา
โอ้ย เฮียอ้วไม่ไหวแล้วจะทำอะไร
ขออนุญาตเช็คบิลหน่อยครับ
อ้วไม่เช็ค
ไม่ได้ครับพี่เพราะว่าตอน
เฮียเฮีย
เฮีย
นี้
เฮีย
อ้วปิ้งขวยแล้วเฮียอ้วปิ้งขวยเร่งแล้ว
เฮียเฮีย โอ้ยโฉกแล้วโอ้ยโฉกแล้ว
พี่ชายครับพี่ชายครับเดี๋ยวก่อนครับพี่6 โมงครับพี่ชายเดี๋ยวต้องขออนุญาตเช็คบิลก่อนนะครับ 4,895 บาทอันนี้เป็นบิลครับจะจ่าย1,000 บาทหรือว่าเป็นเงินสด
เฮียไปห้องน้ำไหม
ไม่ต้องเต็งตาหลิงแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้อ้วอาบน้ำให้
ขอบคุณพวกเรื่องจริงที่ไม่เคยทิ้งกันหลังเพลงบาจังตะกุง ชงยี่ชงยี่ชงใหญ่ชงยี่ใหญ่ชงใหญ่ เชงโกชงโกชงใหญ่ชงแกงกุ๊ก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 
ใหญ่ ทำไมหรือร้องเพลงอัวได้มึงแอบฟัง
ร้องเพลง สั่งเอ้ยกลับบ้างดีกว่าพวกเรา
จัดครับบินด้วยครับ
องได้ไหม
รู้จัก QR code ไหม
ไม่ใช่ให้น้องอ้วองควรให้ได้ไหม
เฮียเราต้องทำตามที่อาเจกอาม่าเคยสอนพวกเรากันไว้เจ๊กหงอซาเท่านั้นแหละเราก็รู้เรื่องกัน
โอเค
เจ๊กหนอซา
เนาะจ้าเจอกันที่บ้างเจอกันที่บ้าง
เจอกันที่บ้างเฮีย
奇怪，总共就หลายนักนะไอ้พวกนี้กูมาทำงานวันแรกกูก็ต้องจ่ายตังค์ให้พวกมึง说是马心手金水，是没多的莫子个一时，那米嘎西莫东莫，阿嘎达诺西莫的个东里，西马我这个金飞，马西个那西莫 sexy。摇嘞摇嘞摇，摇西有手摇，一，大西大西大西谁说起波波。